เอาละครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแบ็กโตวันนี้ก็อยู่กับเกม Solo Leveling นะทุกคน เออ ก็แน่นอนนะว่าการที่ตัวละครใหม่มันเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์มาเนาะแน่นอนว่าตัวเก่ามันก็จะลงตู้ถาวรนั่นเอง คือวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการสุ่มกาชากันนะทุกคน นั่นก็คือเป็นตู้นี้เลย อ่า ผมจะมาสุ่มหาซอลินกับอาชาฮิอิน แล้วก็เป็นริวจิ เออ โกโตริวจิ ก็แน่นอนว่าผมจะเลือกที่จะถอดตัวละครออกให้หมดก่อน นี่ แล้วก็เลือกใส่ตัวละครที่เราอยากได้ไปทั้งสองตัว เอ้ย ทั้งสี่ตัว เราจะใส่เป็นตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็อีกหนึ่งตัวนี่จริงๆเอาเป็นอะไรก็ได้นะ เป็นพวกอาวงอาวุธหรือว่าอะไรก็ได้ งั้นพอดีว่าผมอยากจะได้ตัวนี้อีกตัวหนึ่งอ่ะ มา ตอนนี้ผมมีโลอยู่ทั้งหมดประมาณห้าร้อยกว่าโลเนาะ ก็เดี๋ยวจะมาทำการสุ่มกันเลยนะว่าวันนี้เราจะได้ตัวอะไรมาบ้างเนาะ ดูที่โกโตอาโกโตเนี่ยผมจะเอาเพียงแค่ห้าดาวนะ พอได้ห้าดาวแล้วเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นตัวอื่น ส่วนตัวที่เหลือนี่เดี๋ยวรอตันห้าดาวก่อน ไป สุ่มเลยก็แล้วกัน อาการสุ่มนี้ผมเลือกที่จะ skip เลยก็แล้วกันเนาะ เพราะว่ามันต้องห้าร้อยโล มันน่าจะค่อนข้างที่จะนานมากๆ งั้นก็สุ่มเลย อ่า โลแรกสิบโลแรกเกลือ อ่า ยี่สิบโลก็ยังเกลืออยู่ มาแล้วหนึ่งตัว
わはははは、シャーロット出撃。
โอ้โห หลุด rate ว่ะ ได้ชาลอตว่ะ โอ้โห
計画は完璧だから
ขนาดตัวที่แบบว่าไม่ได้เลือกเอาไว้ใน rate นะเนี่ย
一緒に遊ぼう。
ยังหลุด rate มาได้ชาลอตอยู่ อ่ะ สุ่มต่อ สุ่มต่อ แต่ถือว่ามาเร็วนะ มาแค่สามสิบโลเอง เรื่อยๆครับ ไม่รีบ ไม่รีบ เอ้ย ออกก่อนได้ปะ ต่อไปมันน่าจะการันตีหนึ่งในสี่ตัวละครที่เราเลือกแล้วนะ หมด มา รอบนี้เพิ่มอัตราละ อัตราการออก
おう、そうだ、私が王だ。
โอเค เราได้โกโตะเนาะ
ギルドのギルドマスター。
อ่า โอเค โกโตะเนี่ยอีกแค่หนึ่งดาวนะ อีกแค่หนึ่งดาวผมก็จะพอละได้มาห้าดาวก็เพียงพอละ ที่เหลือเดี๋ยวเอาไปเอาตัวอื่นก็ได้ แต่ขออย่าอย่าหลุดอย่าหลุดไปนอกจากสี่ตัวนั้นนะ ขอตัวอะไรก็ได้นะที่เป็นสี่ตัวนั้นนะ อย่าหลุด rate เป็นตัวอื่น ถ้าหลุด rate เป็นตัวอื่นนี่กลัวแบบว่าจะไม่ถึงนะ โอเค แม่งโดนกันตีลึกตลอดเลย
な敵はみんな切ればいい。
นี่ตัวอะไรวะ อ๋อเออ
真の強さとは何か
โอเคโอเค ตัวนี้ได้อยู่
教えてあげる。
ชื่ออะไรเนี่ย จำไม่ได้ละ อ่า ทวาตะคานาเดะเนาะ อ๋อ ก็จะเป็นหนึ่งในแก๊งของโกโตะนั่นเอง โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ ออกก่อนได้ปะ ทำไมมันโดนการันตีทุกรอบเลยอะ ตู้ถาวรอะ ไม่มา
待っていたのですか。すみません。
โอ้โห
ベストを尽くします。
มึงหลุดมาไกลมาก อูจินชอ อ่ะ ต่อไปการันตีหน้าตู้นะ ไม่ ไม่ ไม่ใช่การันตีหน้าตู้ การันตีตัวที่เราเลือก ถือ ถือว่าออกเร็ว ถือว่าออกเร็ว ให้อภัยได้ อ่า โอ้โห การันตีเลยเหรอวะ
ハンターたちを導く真の指揮官になります。あなたを勝利に導きましょう。
อ่าเรามีได้เป็นชาไฮอิน ถือว่าโอเค ถือว่าโอเค มาใช้ ชาไฮอินหนึ่งดาวละ เหมือนมันได้ทีละตัวยังไงก็ไม่รู้เลย เหมือนว่ามันได้มาอย่างละตัว ตอนนี้ขาดแค่ซอลินเนาะ ต่อไปคงเป็นซอลินมั้ง
待っていたのですか。すみません。
โอ
ベストを尽くします。
้ย มันจะออกอะไรนักหนาวะตัวเนี้ย อูจินซอแม่งมาสองตัวละ กูชักรำคาญแล้ว ตัวมันก็มีเยอะแยะนะ ทำไม ทำไมมันออกมาบ่อยจังวะตัวเนี้ย มาต่อไปได้การันตีตัวที่เลือก เฮ้ย เซ็งนะ ได้มันตัวเดียวนี่ยังพอทนนะ แต่ได้มันรัวๆนี่ไม่ไหววะ มาเพิ่มเรทละ ได้เวลาออกละ
おう、そうだ、私が王だ。
อ่าโอเค โกโต โกโต ห้าดาวละโอเค
私はバッキンギルドのギルドマスター、竜だ。
พอ อ่า โกโตผมพอแล้วนะ ผมหยุด หยุดโกโตก่อน เพราะว่าตอนนี้ห้าดาวเรียบร้อยแล้ว งั้นก็ อ่ะเดี๋ยวเอาอันนี้สักหน่อย เอาโทมัสอังเดย์อีกสักดาวหนึ่ง แล้วก็ถ้าเกิดว่าได้โทมัสแล้ว เดี๋ยวผมไปเอาตัวนี้ อ่า พอดีโทมัสอังเดย์แม่งค้าง ค้างสี่ดาวมานานละ ถึงเวลาที่จะยกระดับมันขึ้นห้าดาวสักที โอ้ย ออกก่อนนะปะ มา การันตีอะ
ミレイ、最高のハンターになります。
โอ้โหมิเลอีถามจริง
鬼黒羽を呼びましたか？
โอ้โหมิเลอีผมนี่แม่งหลายดาวมากๆแล้วนะมิเลอีนะ แม่งเกินแม่งเกินห้าดาวไปแล้วเฮ้ยอ่ะแถมแถม เอาโอเคได้โทมัสอังเดห้าดาวโอเค ได้อยู่ได้อยู่ มาถือว่าแถมอ่ะถือถือว่าแถมมิเลอีอ่าโอเคโทมัสอังเดมึงไป อ่าที่เหลือเอาตัวนี้ มาที่เหลือตัวพวกนี้นี่น่าจะสุ่มยาวๆแล้วเพราะว่าตัวอื่นไม่มีตัวที่อยากได้แล้ว
お待たせ。後ろ乗っていいわよ。
เอ้ยซอลินว่ะ เออซอลินว่ะ อ่าโอเคตอนนี้เหมือนเราได้เราได้หน้าหน้าตัวละครที่เราเลือกทุกตัวแล้วนะ
心の準備はできた。
เอ้ยถือว่ามันแถมสามตัวติดเลยนะ บทจะดวงดีมันก็ดวงดีมากๆเลย บทจะเกลือมันก็เกลือเกลือ
一緒に頑張りましょうね。
ตัวอะไรวะ
これからも
อ๋อ
よろしくお願いします。
อ่าโอเคอันนี้เป็นตัวรุนเลตเนาะ ฮันเซมี โอเคไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าหลุดเร็วถือว่าหลุดเร็ว เสียดายว่ะชัยอินอยากได้สักสองดาวนะเอาตรงๆนะอยากได้สักสองดาว
私はラディール家の長女
โอ้ได้เอซิลว่ะ
エシルです。よろしくお願いします。
อ่ะโอเคเอซิลก็อ่ะก็ไม่ก็ไม่ได้แย่อ่ะไม่ได้แย่ไม่ได้แย่ เพราะเอซิลก็ยังดาวไม่ตัน ขออีกหนึ่งทองได้ปะอีกหนึ่งทอง เราสุดท้ายแล้วนะ โอ้โหหมด <laughs> หมดเกลี้ยงเออไม่เป็นไรเดี๋ยวดองดองมาสุ่มใหม่กันแล้วกัน ก็มาดูผลประกอบการในวันนี้กันหน่อยก็แล้วกันเนาะ เนื่องจากเราได้อ่าโกโตะได้มาสองดาวเลยโอเคขึ้นห้าดาว
じきに国家権力級になれそうだ。今日。
อ่าส่วนมิเลอิอ๋อมิเลอิผมยังไม่ห้าดาวอีกเหรออ่างั้นขึ้นห้าดาวดีละอ่ะ
最強になれるかもです。
อ่าโอเคมิเลอิขึ้นห้าดาวส่วนซอลินนะซอลินขึ้นสองดาวเนาะ
今日は無理。
後悔させないわ。あ、ごめん。
แล้วก็
ぼーっとしてたわ。
ต่อมาเป็นชาเฮอินขึ้นดาวเดียว
何？これで指揮官としての役目を果たせる。次のレイドに使う戦略は。
แล้วก็ อ่า คานาเดะ คานาเดะได้กี่ดาว สองดาว โอเค
新鮮な感覚だわ。トレーニングしに行こうかな。
อ่า แล้วก็โทมัสดังเดย์ขึ้นห้าไปเลย
美しい力だ。
แล้วก็เอซิล เอซิลขึ้นสอง
夢みたいです。ここが。
อ่า แล้วก็ตัวนี้ <laughs> ตัวที่แบบว่าหลุดมาไงไม่รู้
なんだか必要とされる人になった気分です。
แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นชาร์ลอตเนาะ ชาร์ลอตขึ้นสองดาว อ่ะ
これ本当の私？
อ่ะ โดยรวมวันนี้เราก็ได้ตัวละครห้าดาวมาทั้งหมดสองตัว
例の計画を練ってるところ。
เอ้ย สามตัว แล้วก็ไอ้หมอนี่ อ่า อ่า ไอ้หมอนี่ขึ้นห้าดาวด้วย อ่า อ่า อัพ อัพให้เขาสักหน่อย
期待に応えます。
เออถึงจะไม่ได้ใช้มันก็เถอะ เนื่องจากมันออกมาเยอะไง อ่า โดยรวมวันนี้เราได้มากี่ กี่ตัววะ ตัวนั้นตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า ถ้ากับว่าวันนี้เราได้มาทั้งหมดสี่ดาวเนาะ ก็โอเค เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ก็แล้วนั่นแหละนะทุกคน แล้วเดี๋ยวผมพยายามดองตั๋วไว้เยอะๆ แล้วเดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันอีก part ต่อไปนะ เออ ก็โอเค เอา เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะ ใครที่มีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับ ส่วนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนคลิปด้วยนะครับ ไปนะครับ บ๊ายบาย เจ้าเน่ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ